ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิชา นักออมวัยทีนม.1 นะคะ เป็นวิชาเพิ่มเติมของการงานนะ จากสัปดาห์ที่แล้วครูให้เธอ พูดถึง หลักการตัดสินใจของตัวเธอเอง แต่สัปดาห์นี้จะมาพูดถึง ผู้บริโภคโดยตรงนะคะ ซึ่งบทบาทผู้บริโภคนั้น ผู้บริโภคก็คือผู้ใช้ประโยชน์จากสินค้าและก็บริการ ตอบสนองความต้องการของตน จุดมุ่งหมายสำคัญเลยคือความพอใจสูงสุดของการบริโภคสินค้าหรือว่าบริการนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีนั้น คือ สินค้ากับบริการเนี่ย เลือกซื้อเพื่อใช้ไปในชีวิตประจำวัน เราควรมีวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ ถ้าพูดถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้น ปัจจุบันเลยพบว่า ผู้บริโภคส่วนใหญ่นะคะ ให้ความสำคัญในการซื้อสินค้าและบริการที่มีอยู่หลายชนิด และเพื่อให้การบริโภคได้รับความพึงพอใจ ผู้บริโภคก็ควรคำนึงถึง หลักในการบริโภคสินค้าและการบริการ ซึ่งหลักมันก็จะมี 4 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ 1 เลยความจำเป็น ความจำเป็นในที่นี้ก็คือ อะไรที่มันสำคัญก่อนสำคัญหลัง อย่างเช่น ปัจจัย 4 เพื่อการดำรงชีพ กับสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ย เพื่อความหรูหราความสะดวกสบาย อันไหนสำคัญกว่ากันนะคะ อันนี้เราต้องนึกถึงหลักความจำเป็น 2 การมีประโยชน์ การมีประโยชน์คือ คำนึงว่าสิ่งที่จะบริโภค จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเองไหม เช่น เลือกซื้ออาหารคำนึงถึงประโยชน์คุณค่าต่อร่างกายหรือสีสัน นะคะ อันนี้ก็ต้องนึกถึงประโยชน์ไว้ก่อน 3 ความประหยัด ก่อนจะเลือกซื้อสินค้าตรวจสอบปริมาณแล้วก็ราคาก่อนว่าเหมาะสมไหม ยุติธรรมไหม นะคะ ควรมีการเทียบราคาในสิ่งของประเภทเดียวกัน แล้วถึงจะ ตัดสินใจซื้อนะคะ และ 4 ความปลอดภัย ปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีมีความก้าวหน้ามาก นะ เพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยอาจใช้วัตถุดิบที่มีอันตรายต่อสุขภาพ เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างจริง เช่น ใช้สินค้าที่มีสีสันสวยงามสะดุดตา นะคะ หรือว่า ใช้วัตถุดิบที่ทำให้เก็บไว้ได้นานอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินซื้อสินค้า หรือว่าบริการต้องพิจารณาฉลากก่อนนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง หมดอายุเมื่อไหร่ นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามาแบ่งตารางในคุณสมบัติของผู้บริโภคที่ดีและ บกพร่องเนี่ย ผู้บริโภคที่ดีหนึ่งเลย คิดก่อนตัดสินใจ ซึ่ง ผู้บริโภคที่บกพร่องจะตรงกันข้ามอยู่แล้วนะคะ 2 ผู้บริโภคที่ดีคำนึงถึงความจำเป็น 3 ผู้บริโภคที่ดีซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ ราคาไม่แพง 4 ผู้บริโภคที่ดีเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ และ 5 ผู้บริโภคที่ดีพิจารณาฉลากสินค้าก่อนซื้อนะคะ อันนี้ถือว่าเป็น พฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้ อยากให้พวกเธอลองวิเคราะห์ว่า หลักของการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของนักเรียนเนี่ย สอดคล้องกับหลักการของครูไหม แล้วเธอจัดอยู่ใน ผู้บริโภคประเภทใด นะคะ มี2คำถามนะ คำถามแรก จากสัปดาห์ที่แล้ว ในหลักของการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าของเธอสอดคล้องกับหลักการของครูไหม แล้ว ข้อที่2